มังกร วันนี้เป็นวันตายของเจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอวดลายเสื้อเด็กนะคะ
นายบิดเยอะเกินไป
มาเริ่มกันเลย นี่นะคะ เป็นลายแม่ยูนิคอร์นกับลูกยูนิคอร์นนะคะ น่ารักมากๆเลย สาวน้อยต้องมีไว้ใส่นะคะ อันนี้จะเป็นลายไดโนเสาร์นะคะ 12 ตัว ไดโนเสาร์ 12 ตัวนะคะ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์เหมือนกัน เป็นตัวเขียวมีหงอนข้างบนนี่นะคะ น่ารักมากๆเลย น่ารักทุกตัวนะคะ เนื้อผ้านิ่มใส่สบายทุกตัวค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้ 2 ตัว 150 บาทนะคะ อันนี้ลายช้างจ้า ลายช้างนะคะ ลายช้าง น้องโอมเล่นอยู่ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนสั้นก็จะเป็นทรงนี้นะคะ เนื้อผ้าดีมาก นิ่ม เบาสบาย ทิ้งตัวดีมากค่ะ อันนี้จะเป็นลายตัวอักษรนะคะ Thank you mom นะคะ สีสดค่ะ ใส่สบายมาก ถ้าสนใจลายไหนทักแชทเลยนะคะ เดี๋ยวทยอยตอบให้นะคะ อันนี้มาอวดลายนะคะ อันนี้ I love dad รักพ่อนะครับ อันนี้ I love mom รักแม่นะคะ รักแม่นะครับ ใส่ได้ทั้งน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายนะคะ น่ารักค่ะ เก๋ๆ ที่สำคัญคือเนื้อผ้าดีมากนะคะ ดีมาก